สวัสดีค่ะ วันนี้นะแอมก็จะมาเปิดถุง Rolife ให้ทุกคนดูกันนะคะ หลังจากที่ไปบุกตะลุยที่ flagship store ที่ Central Westgate มานะ ชั้น G นะคะ วันนี้นะคะแอมก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูกันนะว่าในถุงที่ได้มาที่ไปถล่มมาน่ะมีโดนอะไรมาบ้างนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาป้ายยาทุกคนกัน Rolife เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ลูกของ Robot Time อีกทีนึงนะคะ ซึ่ง Robot Time เองเนี่ยเขาก็จะทำพวกบ้าน DIY หรือว่าเป็นพวกงาน DIY ที่จะต้องมาประกอบนะ ถ้าพูดถึงเนี่ยเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว ถ้าเกิดใครที่ยังเล่น miniature figure หรือว่าสร้างบ้านที่มันเป็นไดโอนะ ยังไงทุกคนก็ต้องรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะ ก็คือ Rolife นั่นเองนะ ตัว Rolife เองเนี่ย ถ้าแอมพูดบางทีคนอาจจะแบบ เอ๊ะ มันคือแบรนด์อะไรทำไมเราอาจจะไม่คุ้นเลย แต่ถ้าแอมพูดว่าจำบ้านที่เป็น glass house ที่เราซื้อเพื่อที่จะเอาไปเล่นกันใน Nendoroid SD figure หรือ figure ที่เป็นแบบหาบ้านให้เขาอยู่อะนอกจาก Re-Ment แล้วก็คือ Rolife นี่แหละนะคะที่ทุกคนจะต้องนึกถึงแน่นอนนะ ซึ่งวันนี้เขาก็มาเปิดช็อปนะคะ อยู่ในประเทศไทยแล้วนะ ก็สามารถที่จะไปเลือกดูได้เลยนะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ในช็อปนะก็ยังมีพันธมิตรหลายหลายเจ้ามามากเลย อย่างเช่นตุ๊กตานะคะ จาก Tex Toy หรือว่าตัว gadget แล้วก็พวงกุญแจน่ารักน่ารักจาก Cheap นะคะ รวมไปถึงกล่องจุ่มจาก Toytopia ด้วยนั่นเองนะ ใครที่กำลังมองหาของแต่งบ้านหรือว่าของกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะ ยังไงก็อย่าลืมแวะไปที่ร้าน Rolife กันละกันนะ ส่วนวันนี้แอมก็จะมาเปิดให้ดูกันละกันนะว่าแอมได้อะไรมาบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะแอมขออวดพระเอกของเรื่องก่อนเลยแล้วกัน เราจะไม่เอาของดีไว้ท้ายสุดนะ เราขอเปิดมาที่อันแรกเลย แอมได้อันนี้มาทาดา ตัวนี้มันคือ Book Nook Wonderland นะคะ ตัวนี้เป็น Christmas Indoor Scene นะทุกคน ตัวนี้แหละคือของ Rolife เลย มันก็คือบ้าน miniature นะคะ ที่เราจะต้องมาทำแบบว่าเหมือนมาประกอบเองเพื่อที่ว่าจะได้เป็นไดโอเป็น scene scene หนึ่งนะ ซึ่งตัวเนี้ยที่เขาจะทำเป็น Book Nook เนี่ย เพราะว่าพอเราประกอบมาเสร็จเนี่ย เราจะสามารถเอาไปวางบน shelf หนังสือได้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นเหมือนหนังสือเล่มนึงอะ่ะ คือถ้าเกิดใครเคยเห็นนะมันจะเป็นเหมือน shelf หนังสือที่มีบ้าน miniature อยู่ในชั้นหนังสืออีกทีนึงในแบบในรูปน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็คือมาจากเจ้านี้นั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวแอมพลิกข้างหลังให้ดู นี่ราคานะ ใครที่สนใจอันดับแรกเลยของน่ารักต้องอยากรู้ราคา 1,000 บาท แบงค์เทา1ใบนะ คุณจะได้ความน่ารักแบบนี้เลย แล้วก็นี่ได้เป็น scene อย่างนี้ออกมาเลย แล้วก็สามารถที่จะเอา miniature ไม่ว่าจะเป็นตัว SD figure หรือว่าปุจินะ หรือไม่ว่าจะเป็นตัวกล่องจุ่มตัวเล็กๆนะคะ ตุ๊กตาจุ่มตัวเล็กๆที่สูงไม่เกิน 10 เซนนะ แอมคิดว่าสามารถที่จะเข้าไปในไดโอนี้ได้หรือว่าเข้าไปใน scene นี้ได้นั่นเอง ก็เดี๋ยวไว้แอมมาอวดให้ดูอีกทีนึงตอนที่แอมประกอบแล้วกันเนาะ วันนี้อาจจะมานั่งประกอบให้ทุกคนดูอาจจะใช้เวลานานเกินไป เดี๋ยวยังไง กล่องนี้ขอติดไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูนะคะ และกล่องถัดไปทาดา ตัวนี้เป็น figure นะคะจาก Beast Kingdom นะ ตัวนี้เป็น fig scale แหละ ถ้าใครเคยดูในช่อง Disney Plus เนาะ มันก็จะมีไอ story ของFrozen เนาะ ตัวนี้เขาจะเป็นโอลาฟที่เขาชื่อว่า ชื่อเรื่องเขาจะชื่อ Olaf Presents นะ ที่มันจะแบบให้โอลาฟมาเล่าการ์ตูนของดิสนีย์ในแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็เลยทำออกมาเป็น figure นะ ซึ่งตัวเนี้ยที่อยากได้คือแอมชอบคนนี้มากโอลาฟที่ทำตัวเป็นแอเรียลแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโอลาฟที่เป็นแบบราพันเซลนะคะ แล้วก็นั่งอยู่ในเรือ ตัวนี้สเฟนเนี่ยก็คือทำตัวเป็นยูจีนนะ คือจริงๆอะรุ่นเนี้ยมันมีหลายแบบมากนะ มันมีทั้งแบบที่เป็นกล่องสุ่มเอง กล่องสุ่มที่แบบเห็นเลยว่าหน้ากล่องอะคืออะไร กับกล่องสุ่มที่ต้อง random จริงๆนะ แล้วแต่เราอะนะ ด้วยความที่ 1 หากล่องแบบหน้าตรงไม่เจอ แล้วก็ 2 คือเราไม่ต้องการที่จะเสี่ยงใดๆ เพราะแอมอยากได้แค่ตัวนี้จริงๆ แอมก็เลยจัดการนะคะ ใช้เงินแก้ปัญหาซื้อตัวนี้มา ก็คือได้มาคู่นี้เลยนะคะ ทั้งแอเรียลแล้วก็ลาพันเซลเลยนะ น่ารัก น่ารักมากเลยเนี่ยโอลาฟมันจะทำหน้าอย่างเงี้ยแบบเป็นตอนที่แบบ part of that world แล้วก็แบบยื่นหน้าออกไปไว้เดี๋ยวแบบถ่ายรูปโชว์อีกทีนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอเก็บไว้ในกล่องก่อนนะ แอมได้กิ๊บปุกปิกมาด้วยแบบกิ๊บปุกปิกนะเขามีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แบบกิ๊บปุกปิกกิ๊กปากกาคาปิบาร่าอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นกิ๊บปุกปิกหนึ่งอันที่ได้มา แล้วก็อันสุดท้ายเลยอันนี้คือกล่องสุดท้ายแล้วจากถุงนะคะ ก็คือวันนี้เลย เออดูลัคกี้นะคะ ซึ่งถ้าใครที่เคยดู Shorts ของแอมเนาะหรือว่า TikTok ของแอมมาก่อนนะ ก็จะรู้ว่าแอมเคยจุ่มกล่องนี้ที่เป็นเวอร์ชันมิกกี้เมาส์ไปแล้ว และตอนนั้นก็คือจุ่มไป 4 ได้เป็ดมา 3 รอบนี้เขาออกเวอร์ชันเป็ดล้วนมานะ ในนี้ทั้งหมดเนี่ยเราอยากได้คนนี้ ปู่สกรูจแม็กดักนะคะ อยากได้แค่คนนี้คนเดียวเลย ก็เดี๋ยววันนี้มาลองสุ่มกันดูดีกว่า วันนี้แอมซื้อมาแค่กล่องเดียวนะคะ กล่องนี้แอมไม่มีราคาบอกด้วย น่าจะ 400 กว่าบาทนะ ตัวเนี้ยเออประมาณ 400-500 ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้ แต่ราคาไม่แพง ราคาพอๆกันกับตลาดข้างนอกเลย ก็คือไม่ได้คิดแพงนะคะ ใครอยากจุ่มเออดูนะคะ สามารถไปจุ่มที่ร้าน Rolife ได้ สาธุดีเลยนะคะหนึ่งสองสามเฮ้ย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 ใครวะ เฮ้ยอ้าวเธอฉันต้องรวยแล้วนะอย่างเงี้ยอุ้ยแต้มบุญหมดแล้ว แต้มบุญหมดบุญ บุญ ค่ะและนี่นะก็คือทั้งหมดของ Rolife วันนี้นะคะ ที่แอมไปบุกที่ Flagship Store ที่ Central Westgate มานะ แล้วก็ได้ของมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมไปถึงแบ็คดักตัวนี้ด้วยนะคะทุกคน ยังไงแอมก็ขอฝากร้าน Rolife ไปด้วยนะคะ ใครที่อยากไปซื้อกล่องจุ่มนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นโมเดล figure หรือว่าอยากได้ตัวบ้านนะคะที่เป็น miniature scenario นะ ยังไงก็อย่าลืมไปแวะช็อปกันได้นะคะที่ Rolife สาขา Central Westgate ค่ะ บ๊ายบาย